สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับผมนะครับ กับลูกอีสานทำกินพี่น้อง ย้ายบ่อนะครับพี่น้อง หมดหว่องเอาดินแล้วพี่น้อง หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ มาดูเจ้าคุณปู่ Komatsu นะครับ ลงเทรลเลอร์พี่น้อง ถึงจะเก่าสนิมนะครับ แต่ก็สิงสนามนะครับผม เอาลงด้วยเสี่ยบอสนะครับ เบิ่งนะครับ ทักษะการเอาลงนะครับ แต่ว่าเทรลเลอร์เป็นเทรลเลอร์หางปลายนะครับพี่น้อง ก็สิลงง่ายแหน่จักหน่อยนะครับ รถก็สิบ่ยกล้อนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเท่าไหร่ผมก็บ่ทราบนะพี่น้อง รุ่น 3 หรือว่ารุ่น 2 นะครับ อันนี้ผมก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดนะครับพี่น้อง อันนี้เถ้าแก่นะครับผม นี่อยู่นี่ ตรงนี้ นี่เป็นเถ้าแก่นะครับผม แม่หวานนะครับผม กระบะสันนะครับ เป็นเถ้าแก่รถแมคโครนะครับผม เพิ่นก็บ่เคยเอาลงรถจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นก็สิค่อยๆลงจักหน่อย ตัวนี้เป็นตัว 120 นะ จะเป็นตัว 120 นะครับพี่น้อง บอสแมคโครซิ่ง ได้บ่นะครับ สภาพนี่เฮ็ดงานคล่องแคล่วเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการเอาหางปลาขึ้นนะครับพี่น้อง บ่มีไฮดรอลิกนะครับ นะครับ ก็คือใส่แมคโครยกขึ้นเลยนะครับผม ทันสมัยป่ะพี่น้อง ไฮดรอลิกยกตายนะครับพี่น้อง กระบอกมันหลุดนะครับผม กระบอกมันรั่วหรือซึมนี่แหละครับ มันบ่ได้นะครับผม ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ